มาทางขวานะแดนตรงกลางเลย นี่ปลาหมอปะเนี่ย อ๋อสวยงาม ต้องมีปลาหมอแน่นอนรับประกัน แดนลงไปจะทั้งตัวแล้ว <laughs> อ๋อ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
เหมือนเกมไง เกม The Sim อ่ะ เฮ้ย ได้ปลาหนึ่งตัวตะเบลเลอร์เลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel วันนี้ทอดแหแน่เลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไปทอดแหที่ไหน
คลองค่ะ
เมื่อกี้เราเอาเหยื่อก้นถังนะครับไปอ่อยไว้แล้วแหละไม่รู้ปลาจะเข้าหรือยังนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ทอดแหดูประมาณ10
คลองแถวบ้านเรา ใช่ค่ะ
กว่าจุดนะ โอเคไป
กอดแน่นๆนะน้องนะ
โอ้โห ไปแล้ว
ธรรมดามันมีปลาอะไรบ้าง
อุ้ยปลาออกกระโดดออก2 ตัว
อะไรอะ
เหมือนจะแหใหญ่ไปเปล่าแดน น่าจะมีตอไม้กิ่งไม้อะ นั่นไงหนึ่งกิ่ง ตีนแหเปิดไหมน่ะ อุ้ยเจอกิ่งไม้เสียดาย แต่มีปลาครับ อุ้ยหลายตัวนะเนี่ยนี่ถ้า ไม่มีตอนะ สนุกแน่ปากเนี่ยเอาลงไปช่วยคนนึงเร็วยกขึ้นมา น่าจะเกือบ10 ตัวอยู่นั่นน่ะ
เราใจเย็น
ปลารวมปากแรกนะครับ16 ตัวนะครับไซส์สวยๆอย่างนั้นเลย หมายที่2ครับ สวย
ดำปิดเลยตรงนี้ ไอ้ก็เตะที่เขาว่าฝนตก
อุ้ยดิ้น อุ้ยมีปลาใหญ่ขึ้นตรงนู้น ในธรรมชาติมันก็จะลุ้นประมาณเนี้ย FC คือโอ้ย ยาวเฟื้อย ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้
มีแม่เท่าไหร่
มีตัวเดียว
ติดดูข้างล่าง
สองตัว สวย
ป้ามีหน้าหรือป้า
ปลาเข้าแล้วครับ อะไร
มีปลาหมอ
ปลาหมอ
อ๋อได้ปลาหมอตัวหนึ่ง เฮ้ยหลายตัวปลาหมออ่ะ
ปลาหมอไซส์สวยด้วย
หมายนี้ปลาหมอเข้า
ป้ายผิดจังหวะ
นี่มีปลาหมอหนึ่ง
เฮ้ยปลาหมอสี่ห้าตัว
ป้ามีปลาหมอ
อุ้ยฝูงปลาหมอนั้นเลยอ่ะ
ล้วนๆเลย ล้วนๆเลย
ปลาหมอล้วนครับ6ตัว
แดนสู้สู้
อะไรนะ
เน้นบานๆไว้
ต้นไม้สกัดดาวลูก
เดี๋ยวลงไปจะทั้งตัวละ อุ้ย เฮ้ยปลาหมอเหรอ เหมือนหมอใหญ่อะ
ปลาอะไรแดน
มีเนี่ยมีเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยปากนะ อุ้ยใสสวยเลย
เฮ้ยปลาหมอหลายตัวอยู่
ปลาหมอ
สาม
สองตัวครับปากนี้ โอ้อันนี้อ่อยไว้สักพักใหญ่เลยครับมีปลาเข้าพอสมควร มาทางขวานะแดนตรงกลางเลย นี่ปลาหมอปะเนี่ย อ๋อสวยงาม ต้องมีปลาหมอแน่นอนรับประกัน
ขอสองห้า
เห็นแล้วเหรอ ปลาอะไร ก็ดีเหรอ
ไปแบบนี้แหละ
เหมือนก็ดีเลย
ไปพี่ไปดูแล้ว
ก็ดีใช้สวย ก็ดีเพียบเลยอ่ะ
เข้า
อ๋อที่ขึ้นนึกว่าปลาหมอนะตอนแรกเป็นฝูงก็ดีเหรอ นี่ปลาหมอ อุ้ย เพียบเลยข้างล่าง นะปลาช่อนหรือเปล่าใหญ่ๆนะไม่ใช่นะ ขอนไม้ สวยงามสวยงามปากนี้ นี่แหละ ข้างบน โอ้ปลาหมอก็ไซส์สวยก็ดีก็ไซส์สวย FC โอ้ เพียบเลยครับปากนี้ ตอนนี้ก็5ปากแล้วนะครับไหนได้เยอะขนาดไหน นี่ หลายตัวเลยครับ FC น่าจะ2 โลได้แล้วมั้งนะ ใช่สวยๆอย่างนั้นครับ
ไม่ขึ้นเลย
มี2 โลนะ ก็ตอนนี้พักกินน้ำก่อน เจอร้านค้านะครับแถวบ้าน
ชื่นใจ
เพิ่งจะครึ่งทางครับเดี๋ยวไปทอดอีก5ปาก นี่อะไร
ของโคตร
ขนมอะไรนะ
มันคืออะไร
ไม่รู้อร่อย
คองแคงใช่ไหม ชอบกินเลยใช่ไหม
ชอบค่ะ
นี่ครับการทอดแหนะฮะมือไม้ก็จะดำประมาณนี้แหละครับ FC
ใน TikTok มาที่เขาทำอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
อ๋อ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
เหมือนเกมไง เกม The Sim อ่ะ
ปากนี้เป็นปากที่สะอาดที่สุด
ที่ข้างล่างมีขาวๆอยู่นะ
อุ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย นี่ตะโกกอีกตัวหนึ่ง
มันคือตะโกกใช่ไหม
ใช่ โห FC ครับปากนี้ครับ ไม่ได้เอากล้องใหญ่ถ่ายนะพอดีถ่ายใน TikTok ไว้นะครับ คือแบบน่าจะมี50ตัวครับปากนี้ตรงนี้เลย
ป่าเงียบ
หลังจากที่เราแวะกินน้ำนะครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายกล้องใหญ่ ใครอยากรู้ก็ลองไปดูใน TikTok ได้ครับ ช่องเด็กตกปลา
ปิ้งไหมเนี่ย
ใช่ skipping เลยใต้ต้นไม้ หน้าบ้านน้องแอน รับโอ้โห skipping เข้าไป อุ้ย เข้าแหไหม <laughs>
โทรศัพท์
ดึงสูงไหม
สบายอยู่คนเดียวเลยเย็นสบายเลยเนาะ <laughs> เหลือแล้วใช่ไหม
เบนยัง
อุ้ยติดอีกแล้ว
ยังเหรอ
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยพาย
อุ้ยมีปลามีปลา
ก็ดี
อุ้ยอยากกินกระดี่ทอดกรอบจังเลยอะ ได้เยอะไหมเนี่ย มัน6ตัว7ตัว ปากนี้ครับโอเคอยู่ แน่นอนวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวลองมาชั่งกิโลดูครับ เยอะมาก
ออกมาจากถังเราเยอะนะ
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวลองมาเดาดูครับว่าน้ำหนักปลาวันนี้ที่ทอดแหมาประมาณ10ปากนะฮะ ได้ประมาณกิโล
ออกมา5 โล 8
5 โล 8
หนูว่า6 โลครึ่ง
6 โลครึ่ง
6 โลครึ่ง
อ้าวเท่ากันเลยเหรอ
ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงเอาเท่าไหร่
6 โลอะ
6 โล
6 โล
ยกขึ้นปล่อย
5
5 โล
3 2
2นะครับประมาณ5 โล 2นะโอ้โห
เยอะมาก
เกือบ 5 โล 3 เลย
10 ปากแสดงว่าเฉลี่ยปากหนึ่งนี่ครึ่งกิโลเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ปะ
ไปได้เยอะไปป้างอ่ะนะที่ได้หัก
ใช่ปากที่เราถ่ายคลิปลงใน TikTok อ่ะ
50 ตัวได้
ปากนั้นนี่โอ้โหน่าจะหลายกิโลนะปากเดียว
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ FC ก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆกลัว FC จะเบื่อนะครับเดี๋ยวตกปลาเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
FC จะเบื่อนะวันนี้ลองทอดแหบ้างแล้วก็ก่อนที่เราจะไปทอดแหเนี่ยเราก็เอาเหยื่อของเราเนี่ยแหละก้นถังให้กระเลทินามณีเนี่ยเอาไปอ่อยไว้ไม่งั้นไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนะครับ
ได้ผล ได้ผลจริงๆนะเนี่ย
ใคร จะทอดแหจะตกปลาได้หมดครับเหยื่อเราโอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้ วันนี้ย่าหมิวนี่ได้ปลาไปทำเค็มเยอะมาก